ก่อนหน้านี้ครับในช่วงตลาดมกราคมนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลก็ได้ทำงามไส้นะโดยการปล่อยนักเตะหลักไปถึงสามคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นสเวนบอตแมนครับคามาเวงกาแล้วก็โจลินตันนะครับทำให้ทีมนะครับผมมีปัญหาระส่ำในส่วนของแดนกลางที่ขาดหายไปถึงสองคนและก็เกมรับถึงแม้จะได้มันชินี่เข้ามาครับแต่ว่าการเสียสเวนบอตแมนไปก็ถือว่ามีผลเสียมากกว่าผลดีของทีมนะทำให้ในเดือนถัดไปครับ ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยก็เริ่มที่จะมีฟอร์มที่ตกและก็ลดลงเรื่อยๆนะครับกับการเจอทีมใหญ่ๆอย่างอาร์เซนอลและก็สเปอร์ไม่สามารถเอาชนะได้ครับแต่ก็ยังดีครับในเกมกับพานาติไนกอสในเกมเย่าเยือนคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวรอดผ่านเข้ารอบไปได้ครับแน่นอนว่าพาติไนกอสในเกมแรกในเอราวัณมีหนึ่งประตูนะสามารถยิงประตูได้กับการเจอกับพานาติไนกอสผลของการขายนักเตะครับทำให้เดือนถัดไปของนิวคาสเซิลนะครับผมยังไม่ชนะใครเลยครับผมตั้งแต่เกมกับแอสตันวิลล่าเชลซีแมนยูไนเต็ดรวมถึงบาก้าครับในเลกแรกของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะอันนี้แอบช็อกเหมือนกันเพราะว่าแพ้ทั้งหมดสี่นัดติดเลยครับและเป็นสี่นัดที่เรายิงได้เพียงแค่ประตูเดียวกับเกมเชลซีนะถือว่าตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลวิกฤตซึ่งแน่นอนครับตอนแรกเนี่ยกำลังจะขึ้น top four ตอนนี้ตกมาอันดับที่เจ็ดเรียบร้อยและดูทรงแล้วเนี่ยจะไปค่อนข้างไกลและยาวแน่นอนครับพรีเมียร์ลีกเราไม่เน้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการที่เราจะเน้นคือในส่วนของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแต่ว่านัดแรกเนี่ยโดนมา สองศูนย์ จากบราก้านัดที่สองเนี่ยบุกไปเยือนด้วยครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นงานที่โคตรหนักของนิวคาสเซิลต้องรวมใจกลับมาเพื่อที่จะเล่นเกมน็อกเอาท์เกมนี้และพลิกแซงให้ได้สามประตูต่อสองทุกคนจะทำได้ไหมเดี๋ยวไปชมกันต่อใน part นี้ของ Erawan Garnier ครับผมสำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณสองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมายถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปีบริการดีราคาย่อมเยาแถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คนเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมโปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจพร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆสมัครง่ายผ่านอีเมลสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ที่ แอส ไอ ทู สามหกศูนย์ ได้เลย และเกมสำคัญก็มาถึงครับกับการเจอกับบราก้าโดยการที่เราต้องบุกไปเยือนที่บ้านของเขาด้วยครับแน่นอนว่าการที่เสียนักเตะหลักๆไปถึงสามคนทำให้นิวคาสเซิลเป๋พอสมควรครับแต่แน่นอนเราจะลุยกันให้จบครับในส่วนของฤดูกาลนี้และมาดูว่าสุดท้ายผลงานทีมจะเป็นอย่างไรและอนาคตของเอราวัณจะจบอย่างไรทุกคนไปดูกันอะไรครับผมถึงแม้เราจะหงุดหงิดทีมนะแต่ว่าฤดูกาลนี้ครับผลงานก็ถือว่ายังน่าจะมีโอกาสจับต้องได้ครับในส่วนของกองกลางครับวันนี้ใช้เป็นเฮเดนซึ่งโอ้โหไอ้นี่หายหน้าหายตาแบบแทบไม่เคยเห็นเลยนะ อาจจะเป็นตัวละครลับหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ต้องมาดูครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราใช้ด้านของวิลล็อกคิมาไรแล้วก็เมดิน่าซึ่งเมดิน่าฟอร์มแย่มากครับทุกคนเขาใช้เฮเดนนะครับผมเป็นกองกลางลงมาแทนในด้านของเมดิน่าครับและวันนี้เราต้องยิงสามประตูเพื่อจะพลิกแซงบราก้าเข้ารอบคอนเฟอเรนซ์อะไรครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ มีความยากลำบากแน่นอนครับกับการเล่นโดยเรามาเยือนเนี่ยโอ้โหโดนนำก่อน สองศูนย์ และเราต้องพลิกแซงให้ได้เพื่อที่จะเข้ารอบครับเอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งผู้มาเยือนนิวคาสเซิลครับยังมีโอกาสครับทุกคน ยังมีโอกาสครับถ้าเกิดโฟกัสกันดีๆทำได้เนี่ยผมว่าโอกาสยังมีอยู่แล้วเปิดมาไหมครับจังหวะนี้เปิดไปเสาแรกตรงกลางปั๊มอยู่แล้วจังหวะนี้ปั๊มมาที่อีซักพักได้ที่เอราวันเอราวันหมุนหนีออกมาได้เอราวันแล้วช่องนี้เอราวันหลุดเข้ามาส่งให้อีซักไปแล้วอีซักหลุดเดียวอเล็กซานเดอร์อีซักจบได้คมเรียบร้อยโอเคแล้วมาหนึ่งประตูแล้วครับ โอ้เป็นการหลุดแม่เรียกว่าใช้จังหวะ โต้กลับที่ดีครับของนิวคาสเซิลครับเป็นหนึ่งประตู ตีตื้นขึ้นมาเลยครับทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซักและเมื่ออีซักหลุดไปเนี่ยเราค่อนข้างไว้ใจได้นะว่าไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยมันจะทำประตูให้เราได้ว่าคมกริบเหลือเกินเอาละครับผมว่ากันต่อครับ ต้องรักษาโมเมนตัมให้ได้ครับนิวคาสเซิลคือต้องบีบต้องบี้ครับทุกคนต้อง aggressive จัดๆครับวันนี้เพื่อที่จะยิงสามประตู เอราวันจังหวะนี้ขอขนาดเส้นมาเอราวันจับได้กระชากไปเลยเอราวันจังหวะนี้ตัดเข้าวงในเอราวันแล้วออกวงนอกสุดท้ายหยอดเท้าขวาเข้ามาโบกเช็ดกับกอร์ดอนแล้วโอ้โหเกือบดี แม่ โลเปสครับจะสวนกลับอาและเป็นเกมของนิวคาสเซิลยาวๆเลยจังหวะนี้ฮอยเซน มาที่แดนเบิร์นส่งมาที่เอราวันเอราวันเงยหน้ามองและสุดท้ายต้องม้วนหนีเข้ามาด้านในเอราวันออกซ้ายไปที่กอร์ดอนกอร์ดอนส่งต่ออีซักแล้วกดจังหวะนี้เซฟได้โอ้โหเอาเลยครับ ก็ถือว่ามาได้ดีต้องบุกอย่างนี้นะของนิวคาสเซิลเพื่อที่จะประตูตีให้ได้ครับยังได้อยู่ที่นิวคาสเซิลเอาออกมาเอราวันแล้วกระชากไปสุดเส้นหลังหยอดไปจังหวะนี้บอกกับวิลล็อกบอลมันปิ้นออกไปครับโอ้โห แม่ก็ครอสมาได้ถึงหัววิลล็อกอยู่แล้วแต่ว่าลูกนี้เล่นยากครับทุกคนย้อนด้วยแล้วก็ก้มศีรษะมงด้วยเนี่ยยากครับตั้งกันใหม่ที่บาก้าแล้วเราช่วยบีบจังหวะอีซักเอาทำได้ดีแล้วไม่ต้องแย่งกันอีซักไปเลยจังหวะอีซักหลุดขึ้นมาแล้วอีซักกดเรียบร้อยเอาแล้วสองประตูต่อสองมาแล้วโอ้โห โอ้ต้องชมอีซักจังหวะนี้ครับไปบีบคู่กับเอราวันมาได้ดีแล้วเอราวันจังหวะนี้คือปล่อยให้เพชรฆาตเล่นเลยเราไม่แย่งแน่นอนนะ อีซักหลุดขึ้นมากดจังหวะนี้เป็น สองสอง โอ้มีความหวังเลยครับทางด้านของนิวคาสเซิล ได้ประตูที่สองเร็วมากครับฝากมาสวยๆครับอีซักแล้วเราติดเครื่องขอจังหวะนี้เศร้า โอเรเวร่าเอาอยู่ครับแม่กำลังสปินเลย แล้วบราก้าหลุดขึ้นมามีเยอะเหลือเกินโอ้ยิงดื้อๆแล้วจังหวะนี้โลเปสมาทันอยู่ย้อนกลับไปแล้วบราก้าเข้ามาด้านในยิงติดเซฟดูบาฟก้าโอ้โห น่าจะล้ำหน้าหรือเปล่า โอ้โหล้ำแบบ โอ้โหล้ำแบบปลายเท้าโอ้โหโชคมาแล้ววันนี้โอ้โหบอกเลย แม่ถือว่าวันนี้นิวคาสเซิลมากับดวงครับโอ้โหปลายเท้า เอาเรื่องมากและจังหวะนี้เอาหลุดไปแล้วมาถึงเอราวันจี้เข้าวงในเอราวันเอราวันจี้และเอราวันและจังหวะนี้จี้เข้าเท้าซ้ายเรียบร้อยโอ้โหเป็นสามศูนย์เลยโอ้โหลูกนี้เฉียบขาดมากเอราวันกานิเย จากจังหวะมงพิงของอีซักตรงกลางและโจวิลล็อกครับตวัดเร็วให้เราครับโอ้จังหวะนี้ถือว่าจี้ได้เด็ดมากแล้วแตะเข้าซ้ายขนาดยิงแบบไม่ต้องใช้ท่าทางเยอะด้วยครับ โอ้ใช้ความคมใส่เลยครับท่านเอราวัน มุมมันค่อนข้างเปิดเลยครับและเรามาด้วยความเร็วสุดท้ายได้ สามศูนย์ ก่อนหมดครึ่งแรกด้วยโอ้โหนิวคาสเซิล เหมือนกับว่าเกิดใหม่ครับเกมนี้ อีก สี่สิบห้า นาทีครับประคองเกมให้ได้ครับทุกคนเราจะได้เข้ารอบไปครับในวันนี้จังหวะนี้เราขอด้านข้างดิวิสก้าหลุดขึ้นมาแล้วเอราวันจี้เข้าวงในเอราวันไปแล้วจังหวะนี้เอราวันใช้ความเร็วและเอราวันดึงจังหวะรอเพื่อนอยู่หูโดนบังเอราวันเข้าซ้ายและหยอดเข้ามาจากยานอากาศก็โดนยิงโดนเสาโอ้โห มาชินี่ฝากมาเอราวันหมุนหนีออกวงนอกเอราวันไปไม่ได้เอราวันดึงจังหวะแล้วดูโอ้โหเก่งเหลือเกินเอราวันคืนหลังไปเลยครับแม่เราไม่รีบเลยครับตั้งกันใหม่ได้อยู่ แล้วบรากาสวนกลับมาที่บันซ่าเอาหลุดมาจังหวะนี้บรูมาอันตรายมากบรูมาแล้วบรูมาหลุดเข้ามากดโอ้โหเสาแรกเรียบร้อย แม่คือจังหวะเนี่ย คือเราอุตส่าห์คืนหลังให้ดูบาฟก้าเพื่อที่จะดึงจังหวะได้ใช้ดูบาฟก้าศาสตร์ เพื่อเล่นเกมทุกคนไม่รู้ว่าความเข้าใจในเกมของนักเตะเรามันมากน้อยแค่ไหนแล้วนำมาถึงการเสียประตูตรงนี้เลยครับ คือเราสามารถดึงช้าได้ทุกคนแต่ว่าดูบัฟก้าเร่ง และทำให้ทีมเสียบอล และกลายเป็นว่าโอ้โหมาถึงตรงนี้เนี่ย โดนตีเสมอเลยทั้งๆที่เรานำอยู่แบบสบายๆนะ ออกขวาไปที่มาชินี่ เอราวันเข้าซ้ายเอราวันเอราวันครับ พยายามจะดึงจังหวะแล้วข้ามฟากไปฝั่งนู้นครับที่แมตทาร์เก็ตเก็บได้สวยครับทาร์เก็ต แล้วทาร์เก็ตหยอดเข้ามาตรงกลางอีซักมงสะบัดและเซฟโอ้โหสวยงามเกือบจะได้ขึ้นนำอีกครั้ง และจังหวะนี้ครับสวนกลับมาก็หมดเวลาครับโอ้โหน่าจะต่อเวลาพิเศษครับจบตรงที่คะแนน ประตูบวกลบสองเกมมันเท่ากันทุกคนโอ้โหกลายเป็นว่าต้องยืดเยื้อเกมนี้ ต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีครับครึ่งละสิบห้าเดี๋ยวมาดูครับทุกคนว่าจะเป็นหัวหรือก้อยครับเราจะหมู่หรือจ่าต้องมาว่ากัน ฝากช่องนี้มาที่อามิรอนหลุดขึ้นมาสวยอามิรอนเคาะมาบูโนกิมารายมาที่อีซักกดซ้ายโอ้โหชนคานโอ้โหดวงไปไหนหมดครับหน้าโอ้โห ฝากเข้าไปตรงกลางอ้าวแล้วตัดมาได้สวยๆจังหวะนี้เลือกช่องไหนมาด้านซ้ายอามิรอนหลุดขึ้นมาที่เอราวันเอราวันตัดเข้าเท้าขวาเอราวันจังหวะนี้ยิงแล้วติดบล็อกโอ้โห แม่บอล มันไม่เชื่องเท้าด้วยเมื่อกี้แล้วมันหมดแรงนะทุกคนมันจังหวะพลิกมันไม่มี อับชนเวลาหนึ่งนาทีในครึ่งหลังมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยิงจุดโทษอีกแล้ว สถิติการยิงจุดโทษของนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้คือแพ้ตกรอบไปก่อนหน้านี้ครับ เอาละครับคนแรกของ นิวคาสเซิลก็จะเป็นอีซักกอร์ดอนอาร์มิรอนแล้วก็เอราวันตามด้วยบูโน่คิมาไรครับ คนแรกของฝั่งบาก้าวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้แล้วหูได้แค่มองครับดูบราฟก้า อีซักเป็นคนแรกของนิวคาสเซิลวิ่งเข้ามากดจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหคมกริบเลย คนที่สองบราก้าวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้แล้วหูดูบราฟก้าได้แค่มองอีกแล้วครับ กอร์ดอนครับคนที่สองของนิวคาสเซิลวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้แล้วก็ตรงกลางครับโอ้สวยงามคนที่สามของบราก้าวิ่งเข้ามาซัดเจอดูบราฟก้าแล้วดูบราฟก้าได้แค่มองสามลูกแล้วครับเนี่ย อามิรอนคนที่สามนิวคาสเซิลครับวิ่งเข้ามากดจังหวะนี้แล้วเขาเกือบเซฟได้นะแต่ว่ายังโชคดีแล้วคนที่สี่ของบราก้าจังหวะนี้วิ่งเข้ามาชิปแล้วโอ้ดูบราฟก้าเหลือเชื่อ โอ้โห และเอราวันครับคนที่สี่ เอราวันคนที่สี่ของนิวคาสเซิลจังหวะนี้ยิงคมกริบเหมือนกัน คนสุดท้ายของบราก้าตัดสินกับดูบราฟก้าวิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้เซฟโอ้สวยงาม เอาเลยครับ คนสุดท้ายคือบูโน่คิมาไรส์ เราน่าจะเชื่อใจเขาได้อยู่ครับจังหวะนี้ บูโน่คิมาไรส์คนสุดท้ายของนิวคาสเซิลวิ่งเข้ามากดแล้วเรียบร้อยโอ้โห จะเหนื่อยอะไรขนาดนี้ครับนะกว่าจะผ่านบราก้าเข้าไปได้ในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ รอบสี่ทีม is coming แล้วครับบอกเลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เราโกงความตายได้นะเพราะว่าเกมแรกเราแพ้มา สองศูนย์ ครับสามารถที่จะพลิกแซงนะครับและโดนตีเสมอใน เก้าสิบ นาทีรวมถึงเวลา บาดเจ็บด้วยครับ แน่นอนครับเราโกงความตายมาได้ครับโอ้โหนึกว่าจะแพ้แต่เลกแรกแล้วสุดท้าย มาถึงจะโดนจุดโทษครับและเราชนะแบบเฉือนๆสี่ประตูต่อห้าครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าได้ฉลองครับดีใจกันไปถึงแม้ทีมจะอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่แต่ว่าต้องยอมรับว่าเกมนี้สปิริตค่อนข้างดีครับทุกคนสปิริตดีมากๆและก็นำมาถึงการเข้ารอบต่อไปนะฮะ แน่นอนครับคอนเฟอเรนซ์ลีกจับฉลากเรียบร้อยครับทุกคนเราไปลุ้นกันว่าเราจะเจอใคร ทีมที่เราไม่อยากเจอคือเบซิตัสแล้วก็ฝั่งของกิโรนานั้นหมายความว่าทีมที่เราน่าจะอยากเจอมากที่สุดคือทางด้านของแรนส์นะครับจากฝรั่งเศสและผลจับฉลากเป็นแรนส์จริงๆด้วยโอเค อาจจะไม่ได้หมูนะแต่ว่าก็ถือว่าง่ายกว่าเบซิตัสและก็กิโรนานะคือการไปเล่นกับเบซิตัสเนี่ยการไปเยือนเบซิตัสเหนื่อยครับทุกคนส่วนกิโรนาเนี่ย performance เขาดีครับเราไม่อยากเจอแรนส์เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นทีมที่ผมว่าน่าจะดีที่สุด ถ้าเกิดเราจะเจอณเวลานี้กับทีมที่เราไม่ค่อยสมประกอบด้วยนะและก็อีกหนึ่งเกมต่อมาครับโดยการเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมนะครับทั้งเกมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะเรามีโอกาสจังหวะเดียวในการเข้าทำคือการ cross บอลระยะไกลให้กับทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนครับซึ่งก็มีโอกาสเกือบจะเป็นประตูนะแต่ว่าผู้รักษาประตูของเวสต์แฮมเขาดีครับสุดท้ายก็จบ ศูนย์ศูนย์ แบ่งแต้มกันไปครับทุกคนผ่านมาเลยครับผมเดือนนี้นะครับผมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราชนะเพียงแค่เกมเดียวกับคริสตัลพาเลซแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเราก็ชนะมาได้ที่เหลือเนี่ยแพ้แล้วก็ติดเสมอหนึ่งเกมถือว่าเป็น performance ที่ต่ำลงเยอะถ้าเกิดเทียบกับช่วงก่อนๆที่เรามีนักเตะแบบครบครันนะ เดือนต่อไปก็ไม่ง่ายครับเพราะเราต้องเจอกับแรนส์นะครับผมในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศก็มีเดิมพันนะเป็นตั๋วเข้าชิงนะครับนิวคาสเซิลก็ยังคงฟอร์มแย่เหมือนเดิมครับกับการเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเหมือนปีนี้เนี่ยก็เหมือนจะมีแรงจูงใจในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเท่านั้นนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหที่เราเสียนักเตะหลักๆไปเนี่ยฟอร์ม drop แล้วก็แรงจูงใจหายไปเยอะนะแต่ก็ยังโชคดีนะครับผมที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเชลซีได้เพียงแค่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะถึงแม้เราจะแพ้มาแต่ว่าลูกได้เสียเราเยอะกว่าเชลซีอันเนี้ยก็ถือว่าชื้นใจได้นิดหนึ่งว่าตรงข้ามในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับดูทีมจะมีความกระหายในการเล่นนะทั้งๆที่โดนนำมาก่อนในเกมแรกกับบราก้า สองศูนย์ แต่ว่าพลิกมาชนะได้ในเลกที่สองโดยการไปเยือนที่บ้านกันด้วยผมบอกเลยว่ารายการนี้อาจจะเป็นรายการที่สร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับนิวคาสเซิลได้นะแต่ว่าถ้าตัดภาพไปนะครับผมกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็อาจจะดูห่อเหี่ยวเหมือนเดิมแรนส์นะครับผมตอนนี้ในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเขาอยู่อันดับที่เจ็ดนะแสดงว่าอาการก็ไล่เรียกกับเราเกมที่เราหวังอีกหนึ่งเกมครับกับทางด้านของแรนส์นะครับผมในเกมฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะเลกแรกเจอที่บ้านของเราชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะจัดได้นะครับแต่ว่าความฟิตก็ยังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิมแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่มันเป็นรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยผมเชื่อว่านะนิวคาสเซิลน่าจะกลับมารวมใจกันเล่นได้อีกครั้งคือตอนนี้ผมว่าสถานการณ์ของนิวคาสเซิลแม่งเหมือนแมนยูยุคเทนฮากเลยนะ คือจะเล่นในรายการที่อยากเล่น และก็บางเกมถ้าเกิดถอดใจก็คือถอดใจเลย แต่ว่าผมเชื่อว่าเกมนี้ในคอนเฟอเรนซ์ลีกน่าจะเอาตัวรอดไปได้ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับในส่วนของศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับยังไม่จบนะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อครหากันเยอะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้แต่ว่าฟุตบอลน็อกเอาท์อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอาละครับผมเกมรอบรองจะเริ่มที่เซนต์เจมส์พาร์คครับเป็นผู้มาเยือนเริ่มต้นกันก่อนเลยครับผมมาเอาละครับออกขวาไปมาที่บราสเจอจิ้มจากมาทาเก็ตกอร์ดอนหักข้อมาสวยครับเมดิน่าแล้วเมดิน่าจังหวะนี้ฝากมาที่บรูโน่กิบไรคืนกลับไปที่แดนเบิร์นชัวร์ และช่องนี้เราขอด้านในวิสก้าส่งต่อมาเดวันเดวันจับแล้ววนเข้าด้านในส่งต่อตามช่องไปที่กิบไรหักมากอร์ดอนกดขวาและเรียบร้อยโอ้โหมาจนได้อย่างที่บอก ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีแบบนี้ครับทุกคนแต่ว่านี่คือฟุตบอลยุโรปที่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆเนี่ย หรือว่านักเตะของนิวคาสเซิลเขามีความมุ่งมั่นพอสมควรนะครับแล้วมาถึงจังหวะนี้แม่เติมสอดกันอย่างเมามันแล้วตัดเข้ามาด้านในกอร์ดอนยิงติดใต้คานตกลงมาเรียบร้อย คือแม่งคนละทีมกับเกมกับฟูลแลมเลยนะ คือเปิดตัวได้คึกคักกว่าแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลมากกว่าครับส่วนเกมฟูลแลมนี่ยังห่อเหี่ยวเลย เป็นแอนโทนีกอร์ดอนครับยิงนาทีที่หกครับเป็นประตูที่สองครับในเจ็ดเกมหลังสุดของแอนโทนีนะอะไรครับผมขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับถ้าเกมขาดในเรกแรกก็น่าจะสบายครับทุกคนอยู่ติดริมเส้นและเอราวันจังหวะนี้จี้เข้าด้านในฝากต่อมาที่อเล็กซานเดอร์อีซักอีซักอีซักหักต่อเข้ามาแล้วกอร์ดอนมาจังหวะนี้เอลเอราวันยิงติดบล็อกโอ้โหคือมันทะลุเข้ามาแบบดุมากๆและจังหวะนี้ครับเหมือนจะเล่นลูกสูงของเอราวันเอราวันเข้าซ้ายคาถนัดและหยอดไปเสาสองเบยบาชินีโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้เจอลูกสูตรในอังกฤษเนี่ยเขาเริ่มจับทางได้หมดแล้วครับแต่ว่าในฟุตบอลยุโรปยังใช้ได้อยู่ครับและคนที่ไปยืนค้ำอยู่เสาสองเป็นทางด้านของมานชินี่ซึ่งตัวใหญ่มากครับ แม่จังหวะนี้มานชินี่รู้กันอยู่แล้วครับแล้วครอสไปแม่นมากมงไปเรียบร้อยเลย แม่แรนส์ครับ เอาเลยครับผม สองศูนย์ ในระยะเวลาค่อนข้างเร็วทุกคนแสดงว่าแม่มีโอกาสค่อนข้างสูงมากๆครับเอาเลยครับ ถือว่ามาได้ค่อนข้างดีครับแมคเคนนี่ แมคเคนนี่เอาแล้วดูครับโอ้แมคเคนนี่มาสวยเฉยเลยครับแล้วมาด้านในฝากต่อมาแล้วชนเสาแล้วเรียบร้อยโอ้จังหวะนี้เอากันไม่อยู่ครับโอ้โหถือว่าเขามา ได้เอาเรื่องกันครับ มาอีโวนิกี้ลูกนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ รวมถึงตัวที่ลากขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นดีออฟหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าโอ้โหมาแบบดุดันมาก ดูจังหวะนี้เขาตัดหลังมาสวยครับแล้วหักคอมาอีวานุยิงยิงติดเสาแล้วไปซ้ำได้ แม่คือลูกนี้ก็มีดวงมีโชคเหมือนกันแม่เสามันมีตั้งหลายมุมนะแต่มันกระเด้งกระดอนกลับมาที่ กรอบหกหลาเหมือนเดิมครับโดนตีตื้นขึ้นมาเป็น สองหนึ่ง เมดิน่า จิ้มไปที่กอร์ดอนครับคืนกลับมา แล้ววิวหลอกมาสวยๆจังหวะนี้เอราวันเข้าซ้ายข้างในแล้วปั่นเร็วๆโอ้โหเกือบได้เรื่อง เอราวันจะวิ่งเข้ามาเปิดจังหวะนี้เข้ามาที่มาชินี่มงติดเซฟอีกที แล้วคืนกลับมาเอราวันหยอดเข้ามาที่อีซักก็โอ้โหมงไม่ถึง อะไรครับโอ้แรนส์เริ่มที่จะมาดีขึ้นเรื่อยๆครับโวนิยี่สุดท้ายโดนจิ้มหนีไปแล้วมาที่เอราวันเอราวันหมุนออกวงนอกแล้วเห็นอเล็กซานเดอร์อีซักรออยู่ด้านในเอราวันเจอบีบอยู่เอราวันใช้ความเร็วหนีไปเอราวันเข้ามาสุดเส้นหลังเอราวันวันนี้ย้อนกลับมาตรงกลางกอร์ดอนยิงติดแล้วโอมารีไปครับโอ้โห บังอยู่ครับใช้ความหนาและเตเรมี่อีกหนึ่งครั้งเตเรมี่อยู่ในกรอบเขตโทษวนกลับมาที่ไบโซนโรยาวมาที่อโวนิยิงแล้วดูบาฟเก้าโอ้โหปรบมือให้ แม่อยู่แทนนิกโป๊ปมาหลายเกมแล้วแต่ว่าก็ยังอะไรครับผมว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกยิงกันสามประตูแล้วนะครับเกมค่อนข้างเปิดนะฮะ ไม่ได้มาตั้งรับใส่กันซะทีเดียวนะครับสองทีมนี้คือดาหน้าใส่กันทั้งคู่ครับเอราวันจับได้เอราวันพิงอยู่ในวันนี้เอราวันพลิกอยู่แล้วฝากออกขวาไปที่กิมไรส์ กิมไรส์มาที่เอราวันเอราวันเงยหน้ามองเอราวันจังหวะนี้มันโล่งๆเอราวันปั่นซ้ายแล้วกูเสาไปกินอีกโอ้โห แม่ลูกนี้ยิงเกือบจะ perfect แล้วครับเสายังอยู่ครับหน้า เอราวันจับบอลอยู่แล้วดึงจังหวะรอเสาสองมีมงของหอยเส้นโอ้โหได้ขึ้น แต่มันไกลไปหน่อยจังหวะนี้ แรนครับมาชุดนี้อีกแล้วครับวนเข้าด้านในมาแล้วแม็กเกนี่ยิงไกลโอ้ดูบาฟเก้าปล่อยเขายิงแล้ว อารับสองนาทีทดครับตอนนี้มาหนึ่งแล้วครับสองหนึ่งในเรกแรกไม่ได้แย่ทุกคนไม่ได้แย่แล้วตอนนี้สองนาทีครบแล้วอาจารย์ยังให้เล่นต่อนิดนึงแล้วสุดท้าย น่าจะจบเรียบร้อยครับโอเค ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่เริ่มกันมาตั้งแต่ครึ่งแรกและก็จบกันที่ครึ่งแรกครับทุกคน ไม่ได้มีต่อเพิ่มเติมอย่างไรและตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า แม่เอาตัวรอดมาได้อีกหนึ่งเกมครับ สามารถที่จะเฉือนมาได้ก่อน สองหนึ่ง ครับ แรนส์เนี่ยเขาก็มีดีเหมือนกันนะถ้าเรามองลึกๆครับแหมอาวูนิยี่แม็กเคนนี่แต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งเท่านั้นเลยเอราวันครับในเกมนี้สามารถผลิตแอสซิสต์ได้เพิ่มมาหนึ่งครับแต่ว่า ก็ถือว่าในครึ่งหลังเนี่ยทีมก็ลงไปรับกันต่ำครับแล้วก็โดนบุกซะส่วนมากนะสุดท้ายครับ ก็ได้เพียงแค่ สองหนึ่ง แล้วก็สกอร์สามลูกในเกิดจากครึ่งแรกหมดเลยเริ่มต้นได้ดีครับสตาร์ทได้ดีพละกำลังมาเต็มครับแต่ว่าก็ยังมีความคล้ายๆเดิมนิดนึงคือพอถึงช่วงท้ายเนี่ยความเหนื่อยล้าทำให้นิวคาสเซิลชุดนี้เนี่ยมีปัญหาเหมือนกันเอาฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยอยู่ครับแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ล่อเป้าจนผู้รักษาประตูอย่างดูบาฟก้าเนี่ยโอ้โหเซฟจนเราก็สงสารเหมือนกันแต่เอาล่ะทุกคนในเลกแรกที่บ้านของเราชนะมาได้ สองหนึ่ง เฉือนๆนะเลกที่สองครับทุกคนอีกหนึ่งอาทิตย์นะเราได้รู้กันเลยครับว่าเราจะสามารถเข้ารอบชิงคอนเฟอเรนซ์ได้หรือเปล่า แน่นอนครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เราเหลืออีกสามเกมเท่านั้นนะครับกับเอเวอร์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ลิเวอร์พูลนะส่วนฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมเราก็จะเจอกันอีกทีในนัดที่สองกับการไปเยือนแรนส์นะครับผมที่ฝรั่งเศสถ้าเราผ่านไปได้ครับนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกเราเจอกันแน่นอนครับส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยผมว่า ด้วยความที่เราก็เห็นฟอร์มนะครับของนิวคาสเซิลมาเนี่ยเขาน่าจะคือเจตจำนงแรกเราก็คิดว่าเราจะเอานิวคาสเซิลเนี่ยติด top four ให้ได้แต่เมื่อมันไม่ได้ทุกคนแล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็ดูไม่มีกระจิตกระใจเล่นสุดท้ายเนี่ยผมว่าเราน่าจะ ต้องห้ามต่ำกว่าอันดับที่แปดนะอย่างแย่เลยครับเอาละครับผม part ต่อไปคือ part สุดท้ายของเอราวัณกับนิวคาสเซิลในซีซั่นนี้นะครับผมนัดชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกเราจะได้เล่นหรือเปล่าหรือว่าจะจบแค่รอบรองและก็จบแบบจืดๆเลยเพราะว่าปีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทีมเราเดินเกมพลาดมหันเลยนะทำให้สถานการณ์มันปั่นป่วนไปหมดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยเจอกันใหม่ใน part หน้าและเป็น part สุดท้ายของเอราวัณกับนิวคาสเซิลนะเจอกันครับผมบ๊ายบาย